คุณคิดว่าประเพณีสงกรานต์ที่ประเทศจีนมีหรือเปล่าครับ ก็ผมบอกได้เลยนะครับ มีครับ แต่มีเฉพาะคนกลุ่มหนึ่งเล็กๆเท่านั้นในประเทศจีน
Ooh la la, ooh ooh la la, ooh la la, ooh ooh la la.
สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว 14 ธุรกิจทั้งในประเทศไทยและในประเทศจีน มีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปันในคลิปของผมนะครับ ซึ่งคลิปของผมเนี่ยจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับจะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น และก็อาจจะมีบางคลิปที่เป็นชีวิตส่วนตัวของผมบ้างเล็กน้อยนะครับ ทั้งในประเทศไทยและในประเทศจีน เพื่อที่ว่าเราจะได้สนิทกันมากขึ้น วันนี้ผมจะมาเล่าทั้งตำนานและก็ประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับ ประเพณีสงกรานต์ของคนกลุ่มหนึ่งในประเทศจีนนะครับ ว่า มันเป็นมายังไงบ้าง แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับสงกรานต์ในประเทศไทยของเรานะครับ คนบางกลุ่มที่ผมว่าครับก็จะเป็น คนชนกลุ่มน้อย ที่อยู่ในมณฑลยูนนานนั่นเองนะครับ ซึ่ง ชนกลุ่มน้อยพวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นชนเผ่านะครับ ซึ่งที่ชนเผ่าที่เล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยก็จะมีไต่จู ซึ่งไต่จูเนี่ยก็คือไตลื้อนั่นเองนะครับ ถ้าคนไทยเคยได้ยินชื่อจะเป็นไตลื้อ ซึ่งไต่เนี่ยก็ย่อมาจากไตลื้อ จูก็แปลว่าชนเผ่านั่นเองนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ไต่จู นอกจากนั้นก็ยังมีชนเผ่าอาชางจู ปู้หลังจู หว่าจู แล้วก็เต๋อหลังจูนะครับ ก็จะมี 5 ชนเผ่าเนี่ยครับที่มีเทศกาลสงกรานต์นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคนจีนเขาจะนึกถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับ เขาจะนึกถึงไต่จูหรือว่าไตลื้อเนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่า คนไตลื้อเนี่ยก็คือมีจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็ มีตำนานการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ทางประเทศจีนเองเนี่ยเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเขาจะใช้ชื่อภาษาจีนว่า โพสุยเจีย นะครับ โพก็แปลว่าสาด สุยก็แปลว่าน้ำ เจียก็ย่อมาจากคำว่าเจียรื่อซึ่งแปลว่าเทศกาลนะครับ ดังนั้นโพสุยเจียก็แปลว่าเทศกาลสาดน้ำนะครับสำหรับประเทศไทยเองที่เราเรียกเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ทางประเทศจีนเองเขาจะใช้ชื่อเรียกเฉพาะไปอีกทีนึงนะครับ จะไม่ใช่โพสุยเจียเหมือนกับทาง ชนเผ่าไตลื้อที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ เขาจะให้ชื่อว่าซ่งการเจีย นะครับก็คือเป็นทับศัพท์ คือพ้องเสียงที่มาจากคำว่าสงกรานต์เลยนะครับก็เลยกลายเป็นซ่งการเจียนะครับไต่จูหรือว่าไตลื้อเนี่ยนะครับเขาจะรวมตัวกันอยู่ในเมือง12ปันนา นะครับถ้าภาษาจีนเขาจะเรียกซีชวงปันนา นะฮะก็คือ12ปันนานั่นเอง12ปันนาเนี่ยจะเป็นเมืองที่ติดชายแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะครับซึ่งก็จะไปติดทางประเทศลาวที่จริงเส้นเนี่ยก็บางคนที่ ขับรถไปนะครับขับรถไปเที่ยวทางเขาเรียกว่าเส้นทาง R3A นะครับก็ทะลุมาจนถึงประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องผ่านไปทางเชียงรายนะครับอำเภอเชียงของนะครับแล้วก็ทะลุผ่านไปทางอำเภอห้วยทรายของทางลาวนะครับแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆจนมาถึงชายแดนที่ชื่อว่าเหมืองล่านะครับก็เทียบแล้วก็เหมือนเชียงของของเชียงรายนะครับแล้วก็ไอ้เหมืองล่านี่ก็เป็นของ12ปันนานั่นเองนะครับบางคนที่เคยขับรถไปหรือว่าเคยไปเที่ยว12ปันนาก็จะคุ้นเคยกับชื่อถนนเส้นนี้ดีนะครับ R3A นะครับแล้วก็ผมจะเล่าตำนานให้นะครับว่า โพสุยเจียเนี่ยหรือว่าที่เราเรียกว่าเทศกาลสาดน้ำเนี่ยนะครับเกิดขึ้นยังไงมีอยู่วันหนึ่งครับ12ปันนาเนี่ยโดนยักษ์อยู่ตัวหนึ่งคือควบคุมเมืองไว้ทั้งหมด ไม่มีใครสามารถฆ่าให้ตายได้นะครับก็เที่ยวไปทำร้ายคน12ปันนาให้ไม่มีความสุขนะฮะแล้วก็ หลังจากทำร้ายมาแล้วเนี่ยก็ได้ไปจับหญิงสาวของไตลื้อเนี่ยนะครับมาเป็นเมียอยู่7คน ซึ่งก็ทั้ง7คนเนี่ยก็ไม่มีความสุขเลยนะครับที่ได้อยู่กับยักษ์ตนเนี่ยดังนั้นเมียทั้ง7คนเนี่ยก็จึง ไปประชุมกันนะครับก็คือหารือกันนั่นแหละว่า
你相同的姊妹啊，心里有光明。
จะทำยังไง
有什么办法除掉恶魔？
ที่จะฆ่ายักษ์ ตัวเนี่ยให้ตายได้
医生看病问病情，
เพราะว่าคนที่ พยายามที่จะพยายามฆ่าเนี่ยก็สู้
好的办法。
ฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ยักษ์ไม่ได้เลยนะครับเขาปรึกษากันแล้วเนี่ย คนสุดท้องนะครับก็คือเมียที่สาวที่สุดนั่นแหละสุดท้องเนี่ยก็เลยคิดหาวิธีว่า เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปมอมเหล้ายักษ์ตัวนี้เอง
对毒蛇要拔出砍刀，
แล้วก็
见豺狼要举起长矛。
จะไปแอบถามกันตอนเมาเนี่ยแหละว่าจะฆ่าเธอให้ตายเนี่ย
魔鬼较量，
ต้องใช้วิธีไหนเหรอ พอคิดอย่างนี้ปุ๊บหญิงสาว
可怜的乡亲如何是好？
คนเล็กสุดเนี่ยก็เลย ถือโอกาสไป
谁也别想伤害我，懂吗？
ดื่มเหล้า นะครับกับยักษ์ตนเนี่ยนะครับแล้วก็มอมเหล้าจนยักษ์เมาเลย
就快拿酒来！
พอยักษ์เมาแล้วเนี่ยหญิงสาวก็ทำตาม แผนเลยครับก็คือแอบหลอกถาม ด้วยชั้นเชิงของมารยาหญิงสาวนะครับว่าถ้าฉันจะฆ่าเธอ ฉันจะต้องใช้วิธีไหนเหรอ ยักษ์ก็หลงกลครับนึกว่าหญิงสาวพูดเล่นนะครับแล้วก็ประกอบที่ว่าตัวเองก็เมาแล้วก็คือเผลอหลุดปากออกไปนะครับ ก็ยักษ์ก็บอกว่าถ้าจะฆ่าฉันให้ตายเนี่ยจะต้อง เอาผมของฉันเนี่ย มาพันคอ แล้วก็ตัดออกเลยนะครับผมของฉันเท่านั้นแหละที่จะฆ่าฉันให้ตายได้หญิงสาวได้ยินปุ๊บ
大王，大王，
ก็ไม่รีรอเลยครับ
你真心实意。
ก็ไปคว้าผมยักษ์ออกมานะครับแล้วก็เอามาพันรอบหัวยักษ์ แล้วก็ตัดจน
偷光头发听我话。
หัวยักษ์หลุดออกจริงๆก็คือฆ่าตายได้สำเร็จแต่พอหัวยักษ์หลุดเรื่องใหญ่ก็เกิดขึ้นครับเพราะว่าพอหัวยักษ์หลุดปุ๊บไฟก็ไหม้หัวยักษ์นะครับและหัวเนี่ยก็กลิ้ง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 ไปทั่วเลยนะครับกลิ้งไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็ไฟไหม้ชาวบ้านนะครับชาวไตลื้อก็พยายามเอาน้ำมาสาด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 ให้ ไฟมันดับนะครับแต่หัวมันก็ยังกลิ้งไปทั่วอยู่นะครับทำความเดือดร้อนมากๆนะครับเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากดังนั้นหญิงสาวจึง ใช้วิธีวิ่งไปจับหัวยักษ์ให้หยุดอยู่กับที่พร้อมกับว่าไฟก็คลอกหยุดคลอกกับตัวเองนะครับชาวบ้านไตลื้อก็พยายามมาสาดน้ำสาดน้ำให้ไฟมันดับไฟมันดับมันดับนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ทัน หญิงสาวคนนั้นก็ได้ตายไปพร้อมกับหัวยักษ์นะครับแต่ว่าไฟก็ดับไปหมดแล้วดังนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับชาวไตลื้อก็ถือให้ว่าเป็น อนุสรณ์ให้นึกถึง วันที่ยักษ์ตายตัวนั้นนะครับมันก็เหมือนแบบขับไล่ปีศาจขับไล่มารนะโดยน้ำนะครับดังนั้นเมื่อไหร่มีโพสุยเจียนะเทศกาลสาดน้ำนะครับ ทุกคนก็จะมาสาดน้ำกันเพื่อที่ว่า ขจัดสิ่งสกปรกนะครับ ขจัดสิ่งชั่วร้ายขจัดปีศาจอะไรทุกอย่างนะครับให้มันไหลผ่านไปกับน้ำแล้วเมื่อเริ่มวันใหม่ ก็จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องความจริงนะครับซึ่งถ้าย้อนไปเลยนะครับตั้งแต่ปีคศ 401 ถึง 500 นะครับถ้าเป็นพศก็ประมาณพศ 1000 นะครับพศ 1000 นั่นเอง ก็ช่วงนั้นเนี่ยก็คือศาสนาพุทธได้แพร่หลายมายังทางพม่าลาวไทยรวมทั้ง 12 ปันนาในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ การสู้รบนะมันก็เปลี่ยนที่ไปเปลี่ยนที่มานะครับซึ่งสมัยเมื่อก่อนเนี่ย ทางประเทศไทยตอนเหนือพม่าลาวแล้วก็รวมถึงประเทศจีนตอนใต้ตอนนี้ก็คือเป็น ประเทศเดียวกันมาก่อนนะครับก็คือสลับกันไปสลับกันมาคนนั้นตีคนนั้นคนนั้นตีคนนี้มันก็ที่มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับตามการปกครองของกษัตริย์ของแต่ละที่นะครับซึ่ง มันก็เลยมาเกี่ยวข้องกับว่าไอ้ตอนที่ ช่วงศาสนาพุทธเข้ามาเนี่ยในตอนนั้นนะครับบริเวณเนี่ยนะครับที่ผมบอกก็คือไทยพม่าลาว แล้วก็ 12 ปันนาที่เป็นของจีนในปัจจุบันเนี่ยก็คือมีเขานับถือศาสนาพุทธกันนะครับดังนั้นเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันมาพร้อมกับศาสนาพุทธนะฮะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย มันมาเกิดขึ้นก็มันก็คล้ายๆกันก็คือสาดน้ำเพื่อ เอาสิ่งชั่วร้ายออกนะครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งที่ดีแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ พื้นที่บริเวณเนี่ยนะครับก็มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันร้อนนะครับเขาก็เลยมีการสาดน้ำกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยเนื่องจากอุณหภูมิที่สูง นะครับซึ่งทาง 12 ปันนาเองก็อุณหภูมิไม่ได้ต่างจากประเทศไทยนะครับเพราะว่าอยู่ติดลาวอยู่ติดพม่านั่นแหละนะครับทางไตลื้อเนี่ยจะแตกต่าง จากประเทศไทยอย่างหนึ่งครับเขาจะเล่นน้ำแค่วันที่ 15 วันเดียวเท่านั้น ส่วนวันที่ 13 กับ 14 เนี่ยเขาจะเป็นแบบ การจัดงานนะครับการจัดงานรื่นเริงพอวันที่ 15 เนี่ยก็เล่นน้ำแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นวันครอบครัวไปด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นที่เล่นน้ำเนี่ยก็ต้องมากินข้าวกันในครอบครัวนะครับแล้วก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับและพอถึงวันที่ 16 เขาจึงจะไปเข้าวัดทำบุญ ซึ่งก็อาจจะแตกต่างที่ไทยบ้างเล็กน้อยนะครับที่ไทยเนี่ยวันที่ 13 นี่ก็ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ใช่ไหมครับส่วนวันที่ 14 เนี่ย ก็จะมีการขนทรายเข้าวัดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นวันครอบครัวของประเทศไทยด้วยนะครับตามที่รัฐบาลเขาได้ประกาศไว้นะครับและพอวันที่ 15 เนี่ยก็จะไปทำบุญที่วัด นะครับ สรุปแล้วก็คือสงกรานต์ของชาวไตลื้อนะครับ12ปันนาที่ประเทศจีนเนี่ยกับสงกรานต์ของชาวไทยของเราเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงกันนะครับที่จริงมันบางส่วนมันเป็นประวัติศาสตร์ร่วมกันเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือมันจะมาเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะฮะและก็ ด้วยอุณหภูมิที่ร้อนเหมือนกันก็เลยต้องมีการสาดน้ำกันนะครับเพื่อให้ชุ่มฉ่ำและก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวเรานะครับเพื่อให้ได้เจอสิ่งใหม่ในปีใหม่ต่อไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับเกี่ยวกับวันสงกรานต์ของชาวไทลื้อหรือว่าของไทยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะครับ แล้ว ถ้าใครเพิ่งมาดูผมเป็นวิดีโอแรกก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมแอดไลน์ @วรัทภพนะครับมีแอดนำหน้าด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์จากผมก่อนใครนะครับซึ่งใน YouTube ยังไม่มีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ